ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างแฟนเพจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูประโยชน์ของแฟนเพจก่อนสร้างเพื่ออะไร แฟนเพจโดยส่วนใหญ่เราเขาจะทำมาเพื่อ ขายสินค้าบนเพจ หรือว่า นำเสนอผลงานหรือว่า ทำให้คนมากดไลค์ ในกลุ่มของคนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ปัจจุบัน มีทั้ง ใช้เพื่อการพาณิชย์ หรือว่าบางคนอาจจะใช้ในกลุ่มองค์กรต่างๆ เพื่อรวมพลรวมกิจกรรมอะไรต่างๆ ภายในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ โอเค เราก็มาสร้างกันเลย ก่อนอื่นเราต้อง มี Facebook อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลย ก็จะขึ้นหน้า Facebook มาปกตินะครับ เราก็ มาที่เพจนะครับ หรือจะพิมพ์วิธีลัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ พิมพ์คำว่า slash page นะครับ หรือจะกดที่หน้านี้ก็ได้นะครับ ทางลัด ก็มาที่ ถ้าเป็นองค์กรต่างๆ หรือสถาบันต่างๆ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า ที่เราต้องการแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่เราต้องการโปรโมทหรือว่าต้องการนำเสนอนะครับ โอเค เราก็ สมมติว่าเป็น สุขภาพละกัน ก็ ใช้ชื่อที่เราจะ นำเสนอนะครับ สมมติว่าเราจะ นำเสนอ เรื่องสุขภาพนะครับ หลังจากเราพิมพ์เสร็จนะครับ แล้วก็คลิกยอมรับนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้น Facebook ก็จะพาเราไปหน้าต่อไปนะครับ อันนี้เขาจะให้ เขียนอะไรก็ได้ที่อธิบาย หน้าที่เราจะตั้งขึ้นนะครับ นี่เว็บไซต์เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในที่นี้สมมติว่าเราไม่ใส่นะครับ ก็กดบันทึกข้อมูลข้ามไปเลย โอเค เขาให้ใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไป สมมติเราใส่เสร็จแล้ว ก็คลิกบันทึกเลยนะครับFacebook ก็จะพาเรามาหน้าต่อมานะครับ อันนี้เราจะใส่ทีหลังก็ได้หรือจะใส่เลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกดข้ามไปก่อน นี่คือรูปถ่ายนะครับ จะเป็นรูปเราหรือว่าเป็นรูปที่เรานำเสนอก็แล้วแต่นะครับ ข้ามไปก่อน โอเค พอถึงหน้านี้ ก็จะมีการให้เราเพิ่มรายการโปรดต่างๆโอเค เราจะข้ามไปก่อนนะครับ เรามาเพิ่มทีหลังนะครับ พอถึงหน้านี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายใน step สุดท้ายนะครับ ทั้งหมดมี 4 step นะครับ อันนี้เรากดข้ามไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะ สร้างแฟนเพจโดยโฆษณาให้คนมากดไลค์นะครับ เพิ่มวิธีการชำระเงินให้กับ Facebook นะครับ ตัวนี้ ก็จะเห็นว่าหน้าที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าแผงควบคุมของเรานะครับ ผู้ดูแลก็คือแอดมินนั่นเอง จากนั้นเราก็ นะครับตกแต่งหน้าเลย เราจะเพิ่มอะไรต่างๆ สีสัน เพิ่มรูปภาพ เพิ่มปก ก็แล้วแต่เรานะครับ จัดหน้า เรียนเชิญให้คนมากดไลค์เพื่อนๆเรา พอเขาเข้ามาเขาก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรา ก็จะ มากดไลค์กดแชร์ต่อ เราก็จะมียอด ผู้สนใจเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ง่ายๆ วิธีการสร้างแฟนเพจนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม